สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Than's Diary นะคะ สำหรับ อี พี นี้ค่ะ แม่ดิวก็มีไอเดียในการ reuse ของเล่นเก่าๆ ให้กลายเป็นของใช้เก๋ๆกันนะคะ และของเล่นที่แม่ดิวจะมา reuse ในวันนี้ค่ะ ก็คือเจ้าตุ๊กตาพวกนี้นั่นเองค่ะ หลายๆบ้านก็คงมีปัญหาเหมือนกันใช่ไหมคะ พอลูกโตขึ้นเนี่ย เจ้าตุ๊กตาพวกนี้ก็กลายเป็นของเล่นที่ไม่ได้ใช้งานเลย แล้ววันนี้แม่ดิวก็จะเลือกตุ๊กตาชิ้นนี้ค่ะ มา reuse เป็นกระเป๋าใบใหม่ให้กับน้องทันค่ะ ซึ่งเจ้าตุ๊กตานิ่มๆตัวนี้นะคะ ก็คือโถใส่น้ำผึ้งของเจ้าหมีภูนั่นเองค่ะ แม่ดิวก็เลยนึกถึงนี่ค่ะ สายคล้องแมสของน้องทันซึ่งมีอยู่หลายชิ้นมากๆเลยค่ะ และมีอยู่ชิ้นหนึ่งเป็นลายหมีภูซะด้วยค่ะ แม่ดิวก็เลยจะใช้สายคล้องแมสตัวนี้นะคะ มาทำเป็นสายคล้องกระเป๋าให้กับน้องทันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ก็มีไม่เยอะนะคะ ก็มีเจ้าหมอนหรือเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ค่ะ แล้วก็มีสายคล้องแมส มีกรรไกร แล้วก็กล่องใบนี้ค่ะ ซึ่งก็คือเข็มและด้ายนั่นเอง <laughs> มาค่ะ มารื้อฟื้นวิชาเย็บปักถักร้อยกันนะคะ แล้วก็ตามไปดูความสนุกสนานของน้องทันกันเลย
นี่เราจะมา ตอนเปลี่ยนเปลี่ยนกับตันไดลี่นะครับ มันจะมาทำกระเป๋าหมีปูนะครับ จะมาเย็บกระเป๋า
เอาละค่ะ และตอนนี้แม่ดิวก็เริ่มจากการใช้กรรไกรนะคะ ตัดที่ตัวตุ๊กตาค่ะ เพื่อดึงใยสังเคราะห์ที่อยู่ด้านในออกมานะคะ แม่ดิวตั้งใจตัดเป็นปากกว้างๆไว้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าจะใช้ส่วนนี้ค่ะ เป็นปากกระเป๋าด้วย ในส่วนของใยสังเคราะห์นะคะ แม่ดิวก็จะเก็บไว้ค่ะ เผื่อที่จะใช้ประดิษฐ์ของเล่นอย่างอื่นกับน้องทันในโอกาสต่อๆไปนะคะและตรงนี้ก็เป็นส่วนของหูกระเป๋านะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเย็บสายคล้องกระเป๋า เอ่อ เข้าไปกับตัวกระเป๋าได้เลยนะคะ แต่บังเอิญว่าแม่ดิวเจอตัวนี้ค่ะ เป็นเชือก เอ่อ เสื้อฮู้ดของน้องทันนะคะ ที่แม่ดิวเคยตัดเก็บไว้ ก็เลยเอามาประยุกต์ใช้เป็นตัวหูกระเป๋านะคะ อ๋อ ระหว่างที่แม่ดิวกำลังเย็บหูกระเป๋าอยู่นะคะ แม่ดิวก็ส่งกระดุมให้น้องทันเล่นค่ะ ก็ให้แยกสีให้นับเลขไปนะคะ จะได้ไม่กวนเราค่ะ และตอนนี้เจ้าหูกระเป๋าของแม่ดิวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาสายคล้องแมสนะคะ มาเกี่ยวไว้กับหูกระเป๋าได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กระเป๋าใบใหม่น่ารักน่ารักที่ประยุกต์มาจากตุ๊กตาตัวเก่าของเรานั่นเองค่ะ
ลมกับตลกทำนี้ได้เลยนะครับ
<laughs> เอาละค่ะ คุณแม่ก็ขอลาทุกคนไปในคลิปนี้กับภาพความน่ารักน่ารักของน้องทัน ที่กำลังตื่นเต้นกับของเล่นชิ้นใหม่ของเขาละกันนะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย